ครับก็ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะครับทุกท่านด้วยนะครับที่มาวันนี้นะครับทั้งที่มาแล้วไม่อยู่นะครับแล้วก็ที่มาแล้วก็ยังอยู่นะครับก็ผมนะครับชื่อเต็มๆนะครับชื่อจักรชัยคุ้มถนอมนะครับ ปัจจุบันทำงานที่บริษัท SC Carrier นะครับ ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายภาคกลางนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ มาที่ห้วยกรดนี้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานตำบลห้วยกรดอีกคนหนึ่งด้วยนะครับมีอะไรผิดพลาดไปก็ชี้แนะได้ตลอดนะครับวันนี้ถึงฟ้าฝนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าผมสัญญาว่าชีวิตของผมสองคนจะต้องสดใสเหมือนฟ้าหลังฝนตลอดครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าสาวมั่ง ท่องมาป่ะที่เขียนหนังสือไปให้อ่ะ <laughs> ยิ้มยิ้มอ่ะขอบคุณแขกหน่อย
ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ แม่ครัวแล้วกันนะคะ ที่ตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยช่วยเหลืองานอย่างเต็มที่ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ทั้งที่กลับไปแล้วและที่อยู่ในที่นี้นะคะ ก็ยังอุตส่าห์ ยังเป็นเกียรติให้กับเราสองคน ถ้ามีสิ่งใดที่มันขาดตกบกพร่องไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวปรบมือกันดังยังอยากให้เจ้าบ่าวหอมเจ้าสาวไหมล่ะ